Choose, pick, select, elect คำว่าเลือกในภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีหลายเลือกมากเลย แล้วเราต้องเลือกใช้เลือกตัวไหนดีล่ะ ตัวแรกเลยนะคะก็คือคำว่า choose choose ตัวนี้เป็นตัวที่เราคุ้นเคยกันดี เราจะใช้ choose กับคำว่าเลือกในแทบจะทุกๆกรณีเลย แต่ค่ะคำว่าเลือกตัวนี้เนี่ยมันมีเงื่อนไขการใช้ก็คือ เราจะต้องใช้เลือกในสิ่งที่เราคิดมาหน่อยนึง มีการพิจารณามาหน่อยนึง ยกตัวอย่างเช่น I choose this item over those other ones. I choose this item over those other ones. ก็คือฉันเลือกของชิ้นนี้นอกเหนือจากสิ่งของอันอื่นๆ เพราะว่าเรามีการคิดมานิดนึงแล้วว่าอยากจะได้อันนี้ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ You must learn to choose between right and wrong. You must learn to choose between right and wrong. คุณเนี่ยจะต้องเรียนรู้กับการเลือกว่าสิ่งไหนมันถูกสิ่งไหนมันผิดนั่นหมายความว่าก่อนที่จะเลือกสิ่งที่ถูกหรือผิดเนี่ยต้องกลับไปคิดมันนิดนึงก่อน ต่อไปค่ะ เลือกที่สองก็คือคำว่า pick pick ซึ่งเลือกที่จะใช้คำว่า pick ก็คือเป็นการเลือกที่รองลงมาจากคำว่า choose ก็คือไม่ได้คิดมากมายอะไร คือหยิบหยิบสุ่มๆมานั่นแหละ ยกตัวอย่างเช่น I will pick this item. I will pick this item. ฉันเอาอันนี้แหละ อ่ะ ฉันเลือกอันนี้แหละนะคะ ก็คือไม่ได้คิดมาก เห็นแล้วก็เอาเลย ต่อไปเลือกที่ สาม ค่ะ ก็คือเลือกแบบ select select การเลือกแบบ select เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะใช้ในการเลือกที่ค่อนข้างจะเป็นทางการ ต้องมีการครุ่นคิดพิจารณาที่ค่อนข้างเยอะพอสมควร ถ้าเกิดว่าให้แปลแบบเห็นภาพเลยคำว่า select ตัวนี้จะแปลว่าคัดสรรค่ะ ยกตัวอย่างเช่น I select this item out of all others. I select this item out of all others ก็คือฉันเนี่ยเลือกชิ้นนี้เลย นอกเหนือจากทั้งหมดเลย ฉันเอาชิ้นนี้เลย แสดงว่าเราเนี่ยมีการเลือกสรรจากสิ่งที่อยู่ตรงหน้าทั้งหมดแล้ว หรืออีกตัวอย่างประโยคนึงค่ะ Our job was to select someone to speak for everybody. Our job was to select someone to speak for everybody. ประโยคนี้นะคะก็จะหมายถึงงานของเราหรือหน้าที่ของเราเนี่ยก็คือการเลือกใครขึ้นมาสักคนหนึ่งเพื่อที่จะไปเป็นปากเป็นเสียงให้กับเราทุกคน เป็นการเลือกที่ค่อนข้างจะต้องพิจารณาเลยค่ะ ว่าเลือกใครดี ส่วนเลือกสุดท้ายของวันนี้ก็คือคำว่า elect elect ตัวนี้จะใช้สำหรับการเลือกตั้งโดยเฉพาะค่ะ ยกตัวอย่างเช่น I'll never elect him to be the prime minister. I'll never elect him to be the prime minister. ฉันเนี่ยไม่มีทางเลือกเขาให้มาเป็นนายกอย่างเด็ดขาด หรืออีกประโยคหนึ่งนะคะ If you elect me, I promise I will do something about it. If you elect me, I promise I will do something about it. ถ้าเกิดเธอเลือกฉันมาเนี่ยนะ ฉันสัญญาเลยว่าฉันจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอน และนี่ก็เป็นทั้งหมด สี่ เลือกที่ครูนิคให้มาแต่ว่าใช้ไม่เหมือนกัน อยากเลือกแบบไหนอย่าลืมเลือกใช้ให้เหมาะสมกับ context และประโยคด้วยนะคะ And that's it for three minutes. ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ครูนิคด้วยนะคะ บ๊ายบาย.